สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุก6 โมงเช้านะครับพบกับเราสองคนนะครับผมนางเหงาเล่าข่าวนะครับ
ผมเอบ้านไทยคุณผู้ชมครับ
ในรายการ ขันข่าวเช้า
ขันข่าวเช้า
นี่กระชับกระเชง
วันนี้วันจันทร์ด้วย
โอ้โห วันจันทร์สิ้นเดือนด้วย
แม่ สิ้นเดือนด้วย
มาแจ๋วเลยอันนี้นะฮะ
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจบางคน
เพลงชายเมืองสิงห์ที่เขาบอกสมัยก่อนน่ะสิ้นเดือนมันสิ้นใจเงินก็หมดสิ้นไปแล้วใช้นี่ไม่พอ
เงินเดือนความหมายบอกอยู่แล้ว
<laughs> นี่ ครับ
คือเงินใช้ระหว่างเดือน
ใช่
พอสิ้นเดือนมันก็หมดสิ
<laughs>
เอาวันนี้เราสองคนมากับหนังสือพิมพ์
ฮะ
เดลินิวคุณผู้ชมฉบับวันจันทร์ที่30
ครับ
เมษายน
ครับ
อ่านความจริงอ่านเดลินิว
นี่อันนี้แน่นอนเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ก็มากับหลายๆข่าวสารที่น่าสนใจ
น่าสนใจเลยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยทุกท่านต้องซื้อหนังสือพิมพ์เดลินิวเก็บเอาไว้ที่บ้านเลยนะ
อ้าว ครับ
เพราะว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยนะฮะเราได้เห็น พระอิริยาบถของในหลวงของเรานะขึ้นหน้าหนึ่งเดลินิวส์เลยทีเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูกันซะก่อนเลยนี่เนี่ยนะฮะก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกจากที่ประทับชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรตินะโรงพยาบาลศิริราชนะฮะโดยรถ เข็นพระที่นั่งนะไปยังตึกอำนวยการชั้นหนึ่งนะฮะเพื่อทอดพระเนตรท่อน้ำประปานะที่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษามาตุจฉาเจ้านะฮะทรงสร้างประทานแก่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
ท่อน้ำประปานี่ก็สร้างมาตั้งแต่ปีไหนรู้ไหม
ครับ
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2488 นะก่อน 2500 อีกนะฮะ
อ๋อ ครับ
ก็เรียกว่าหลายปีดีดักแล้วนะครับนะฮะตั้งแต่นู้นเลยนะฮะในหลวงก็เสด็จไปทอดพระเนตรนะครับแล้วก็นะฮะก็มีเรียกว่าคณะแพทย์ก็คอยติดตามแล้วก็ผู้คนก็เห็นแล้วก็มีความชื่นชมกันเป็นอย่างดีนะครับนะนี่ก็เรียกว่าเป็นภาพแห่งความปลาบปลื้มปิติใจของคนไทยคนไทยเห็นรูปในหลวงที่ไรแล้วเนี่ยก็เรียกว่าปลาบปลื้มเท่านั้นนะปิติสุขนะฮะ
ครับ ครับ ปิติสุข มันอิ่มเอิบเข้าไปข้างใน
ใช่ แล้ววันนี้วันเริ่มต้นของสัปดาห์แล้วก็มีภาพในหลวงขึ้นหน้าหนึ่งเดลินิวส์นี่นะฮะเราก็ถือว่าควรค่าแก่การที่จะซื้อหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เก็บเอาไว้นะครับนะ
ครับ ตัดเก็บไว้คุณผู้ชมครับใส่กรอบอะไรก็ว่ากันไป
ใช่นะฮะ ครับ
เอามาอีกหนึ่งพาดหัวเดลินิววันนี้นะเหงาครับคุณผู้ชม
อ๋อนะฮะคราวนี้ก็มาพาดใหญ่โตกันเลยสิ
ตัวเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
ปยังงังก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 ันขึ้นมาเลยทีเดียว
ปลิดชีพผู้จัดการโตชิบ้าคุณผู้ชมครับงานนี้ชนิดที่ว่าดับคาเก๋งเลยเนี่ยนะครับ
ฮะ
กรณีเกิดจากว่าแค้นเจอรถปาดหน้า
ฮะ
ความหมายคือคงจะขับปาดหน้ากันนะคุณผู้ชม
โอ้โห
เข้าใจว่าน่าจะเป็นเด็กแว้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
คือทนอดรนทนไม่ไหวว่างั้นเถอะ
หน้ารถนะไม่ใช่หน้าเค้กนะฮะจะมาปาดหน้ากันนะ <laughs>
แล้วทีนี้มันขับมาปาดหน้าคืนแล้วก็เอาปืนยิงเข้าให้คุณผู้ชมครับเข้าหัวใจเลยงานนี้
ฮะ
นะภาพเนี่ยนะครับด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคันสีเหลืองๆนั่นน่ะ
อืม
โอ้นะฮะทีนี้เขาก็บอกว่าเหตุการณ์ขณะที่เขาไปส่งเพื่อนเขา
นั่นแหละ นะ
นะกำลังจะกลับบ้านแล้วแหละ
ฮะ
ทีนี้ก็ แถวแถวปากเกร็ดนนทบุรีสิคุณผู้ชม
ครับ
ขับไปขับมาปรากฏว่าไปเจอรถปาดหน้าแล้วไปปาดกลับเข้า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะทีนี้ ไอ้นั่นก็คงจะมีปืนอยู่อ่ะ
เออ
มันยังไงมันแค้นอ่ะสิ
อ่าเฮ้ยแล้วทำปืนลั่นใส่
มันก็ยิงให้ เป็นไปได้ยิงผิดตัว
เออไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ใช่ไหม แต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะผิดตัวเข้าหัวใจเลยคุณผู้ชม
โอ้โห นะฮะ
มันมีข่าวอย่างนี้ออกมาเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็น่าจะถามกันขึ้นมาคุณผู้ชม
ไม่ไหวเหมือนกันนะ ฮะ
ว่าปืนมันหาง่ายอะนะเหงาทุกวันนี้
โอ้มันนั่นน่ะสินะฮะ
นะ ใช่ไหม
ใช่
ว่าแต่เปะอะมันมียิงกันทุกวันมันเกิดอะไรขึ้นนะบ้านเมืองเราเนี่ย
เออเนี่ยนะมันหาง่ายกันอย่างกับหนังกระติกนะฮะ
ใช่ไหม เออ
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นให้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันคุณผู้ชม
ครับผม
ขับรถขับลาก็อย่าไปใจร้อน
อย่า
ครับ
ไปร้อนอย่าไปใจร้อนนะครับเดี๋ยวมันจะเสียหายมากกว่า
อ้าว
สิ่งที่มัน มีอยู่นะฮะ
อืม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 
นะฮะมีชีวิตเดียวด้วยนะฮะเสียไปแล้วเนี่ยมันก็กลับคืนมาไม่ได้ด้วย
อืม มัน continue ไม่ได้มันไม่เหมือนเกม
<laughs> มันไม่สามารถที่มันเหมือนเล่นเกมนะจะมา reset ใหม่
เออ ใช่ไม่ได้
<laughs> นะฮะ
อืม
อันนี้มีอีกข่าวหนึ่งนะตอนนี้โอ้โห นี่นะฮะ ขึ้นหน้าหนึ่งในตอนนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเป็นหน้าหม่ำจริงๆเลย
อืม
เขาบอกว่าแห่เปิบหนอน
อืม
คั่วน้ำปลา
อืม
จิ้มข้าวเหนียวราคาทะยานถึงกิโลกรัมละ200 บาทครับคุณผู้ชม
อืมโอ
โอ้โหเมนูเด็ดนี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นหนอนผีเสื้ออันนี้ไม่ใช่เป็นหนอนไม้ไผ่นะครับเป็นหนอนผีเสื้อนี่นะภาพที่เห็น
้ เออ ที่เห็นเนี่ยนะ
เจ๊คนข้างล่างนั่นนะ
<laughs>
<laughs> นะเขาบอกชาวบ้านหมู่บ้านสันป่าเป้าตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาก็โชว์เปิบหนอนผีเสื้อ
อ่า ฮะ เออ
ไปเสาะหามาทำเมนูเด็ดเขาเรียกว่าหนอนคั่วน้ำปลา
ครับ
จิ้มข้าวเหนียวกินโอ้โหบกรสชาติอร่อยไม่แพ้หนอนดั้งเดิมเนี่ยที่เขากินกันเนี่ยนะผมก็กิน
อืม
คือหนอนไม้ไผ่ใช่ไหมเล่า
อืม
หนอนไม้ไผ่หนอนไม้ไผ่ตัวมันจะยาวๆอันนี้สังเกตดูตัวมันจะแบบอ้วนๆสั้นๆป้อมๆหน่อย
ก็ผมจะคุ้นกับรถด่วนอย่างนั้นใช่ไหมน่ะ
นั่นแหละไอ้รถด่วนเนี่ยคือหนอนไม้ไผ่
ใช่ไหมอ่า
ใช่แต่อันนี้มันเป็นหนอนผีเสื้ออีกแบบหนึ่งนะครับ
อ๋ แล้วเคยกินไหมอย่างนี้เคยกินไหมนังเอาไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย ผมไม่เคยกินเหมือนกันนะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ผมจะเคยกินคือพวกหนอนไหม
เออ
จะเคยกินแต่อันนี้มันสีมันแหมแสบตาแล้วกันไม่เคยกินแบบนี้
เออ เออกินไปแล้วมันกลัวว่าจะไม่เคยกินแล้วก็กลัวจะมันไม่ถูกลิ้นกันว่างั้นนะ
ฮะ
เอาอันนี้ก็เป็นเรื่องเปิดพิสดาร
ครับ
ผมไปอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมครับ
นะ
ก็เป็นกรอบแถวๆล่างนะครับคุณผู้ชมของเดลินิว
นี่ ครับ
ตัวใหญ่พอสมควร
ป้าบก็ให้
เขาบอกว่างานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยประมาณหนังฮอลลีวูดเลยคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นยังไงจ๊ะ
สี่ไอ้โม่งที่ถล่ม งานนี้เขาบอกว่าหัวโจกแดงแหละครับของหัวโจกของเสื้อแดงเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
จ้า
หลานสอสอดังดวลปืนเดือดว่างั้นเถอะเนี่ยนะครับจนชนิดที่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็กระทบกระเทือนไปจนถึงลูกชายเขาเนี่ยนะครับโดนลูกหลงเข้าไป
โอ้โห โอ้โห
บาดเจ็บสาหัสเขาบอก
ลูกหลงนี่มันไม่ได้คลอดออกมาจากภรรยานะแต่คลอดออกมาจากกระบอกปืน
ใช่ ครับผม คลอดเดี๋ยวนั้นเลยแหละนะเหงา
เดี๋ยวนั้นเลย
ทีนี้กระสุนมันเจาะปากทะลุคออะไรงานนี้เนี่ยนะครับ
แม่ โอ้โหไม่ไหวเหมือนกัน
เขาบอกว่ามีสี่ไอ้โม่งคุณผู้ชม
ฮะ
มันบุกเข้ามาทีนี้พอมันบุกเข้ามาเสร็จเอาปืนแบบเอาอาวุธปืนสงคราม
ฮะ
ไล่ยิงคุณผู้ชม
ฮะ
ไล่ยิงเขาเนี่ยนะครับตัวเขากับลูกทีนี้เขาก็แค้นขับกระบะตาม
ฮะ ฮะ
เอาปืนไล่ยิงอย่างกับหนังฮอลลีวูดเลย
โอ้โห
ทีนี้ก็ปะทะปืนกันคุณผู้ชมจนสุดท้ายเนี่ยปืนก็เจาะทะลุเข้าปากลูกชายเขาก็เลยหยุดก็ต้องขับลูกไปหาหมอ
แม่ ครับ โอ
เนี่ยนะฮะแล้วก็โอ้อันนี้ก็ต้องเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นคุณผู้ชมครับ
้นี่ นะ เพราะว่าก็จะเป็นแล้วว่าเป็นลูกเป็นหลานของท่านบุญหลงถาคำฟูอดีตสสลำปางไง
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะ
นี่อันนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับปืนอีกแล้วไง
ใช่นะฮะ
เห็นไหมแล้วก็คำถามออกมาว่าปืนทุกวันนี้มันหาง่ายหรือไงคุณผู้ชม
มันหาง่ายเหลือเกินขนาดนั้นไหมนะฮะนี่มาดูข่าวของผมนี่นะฮะ
เอา ครับนางเอา
โอ้โห เมื่อวานนี้นะครับไฟไหม้โรงฝ้ายฮะ มาไม่ใช่โรงถ่ายหนังนะฮะแต่เป็นโรงฝ้ายฮะ วอดไปถึง100 ล้าน
100 ล้าน
100 ล้านเลยทีเดียวนี่นะฮะเขาบอกว่าคนร้อยชีวิตหนีไฟระทึกกันเลยทีเดียวนี่นะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ
เอา
ที่หนองแคฮะหนองแคสระบุรีฮะ
ฮะ
หนองแคสระบุรีเขาบอกว่าโอ้โหนะฮะเห็นภาพ ขึ้นไปแล้วนะฮะก็ ไฟไหม้กันมาคนก็หนีกันระทึกเลยนะฮะที่เห็นภาพขวานั่นนะฮะ
อืม
ภาพขวานั่นแหละฮะนี่อันนี้นะฮะก็นะติดตามได้นะใครอยากจะรู้ว่าเอ๊ะลูกสาวลูกชายไปทำงานอยู่โรงงานฝ้ายที่หนองแคเนี่ยนะฮะ
เออเออ ครับ
มันบาดเจ็บอะไรหรือเปล่ามีชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนะไปตามหน้า
อืม
14 Daily News นะ
อ
เนี่ยเขาจะบอกให้นะครับนะฮะเขาเรียกห้างเสือจกัดพัฒนกิจการฝ้ายอยู่ตำบลหนองปลาหมออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ื ม อืม ครับ ครับ อันนี้ก็ถือชนิดที่ว่าฝ้ายด้วยเนี่ยนะครับ
อันนี้ ครับผม
ไฟมันก็ไปเร็วสิใช่ไหมล่ะ
ใช่
จากภาพนี่ก็น่าจะเสียหายกันไปโอ้โหหนักนะเนี่ย
จ้า
เอาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
นี่อันนี้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุกๆหน่อยก็แล้วกัน
ตาม
ไม่
มาต่อเนื่องแล้วนี่คุกนครนี่
ตามต่อเนื่องไม่จบละเดลินิวนักข่าวแล้วก็ตามชนิดที่ว่าละเอียด
ไม่จบไม่จบ
งานนี้คุกนคร ชงย้าย4ตัวการใหญ่คุณผู้ชมครับ พาดหัวกันขึ้นมาเนี่ยนะครับสั่งว่าให้ย้ายจากนครไปที่เขาบินราชบุรี
ฮาบิลาบุรี
นะเพราะไปไปมามาเขาบอกว่าไปเจอ40ตัวการละคุณผู้ชมเกี่ยวกับคดียาเสพติด ที่ถูกขังอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ขังที่นครเอาไม่อยู่แล้วว่างั้น
เอาไม่อยู่สิ ก็จะเอาอยู่ได้ยังไงตำรวจก็เขาไปชวนคุย
ฮะ
บอกว่าวันหนึ่งรายได้3 ล้าน
โอ้โห
<laughs> มันเอาไม่อยู่อยู่แล้วทีนี้เขาจะย้ายกันไปเนี่ยเขาบอกว่าโดนคดีจากแดนอยู่แดน5แล้วก็แดน6
โอ้
2แดนเนี่ยนะครับรวมๆกันเนี่ย40คน
โอ้โห
ถูกคดียาเสพติดคุณผู้ชม
มาอยู่เขาบินซะ
40 คนนี้กำลังจะถูกย้ายไปที่ราชบุรีเรือนจำเขาบินครับพี่น้องครับ
และอาจจะมีผู้คุมย้ายตามไปด้วยหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่างานนี้เนี่ยหนอนเป็นเกลือ
ใช่
<laughs> ผู้คุมจะโดนด้วยหรือเปล่า
ตามไปดูแลอย่างใกล้ชิด
<laughs>
งานนี้ไปดูแลกันข้างในเลยก็แล้วกันเอา
อ้าวช่วงหน้านะครับ
ครับ
น้าต้อยปักธงชัยรออยู่แล้วเดี๋ยวตามมา
ครับ
ให้พวกเราได้ชมข่าวกันนะฮะข่าวจากภูมิภาคอะไรต่างๆมาเล่าให้ท่านฟังต่างพร้อมทั้งคลิปเด็ดๆอะไรต่างๆมาโชว์ให้ท่านดูกัน
ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ไม่มีใครดูแลตัวเองครึ่งๆกลางๆแบบนี้หรอก คุณเองก็ไม่ควรดูแลช่องปากแบบครึ่งๆกลางๆ เพราะแปรงฟันอย่างเดียวอาจไม่พอ ยังมีไบโอฟิล์มหลงเหลืออยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของปัญหาช่องปาก ใช้ลิสเตอรีนหลังการแปรงฟัน ช่วยจัดการแบคทีเรียที่ก่อตัวเป็นไบโอฟิล์ม ป้องกันปัญหาช่องปาก ลิสเตอรีนช่วยจัดการสาเหตุหลักของปัญหาช่องปาก
เพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช จึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เยาวชนไทยได้มีแหล่งเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้สังคมไทยก้าวไปในโลกกว้างอย่างเต็มภาคภูมิ อพวช ร่วมสร้างสรรค์สังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
ตื่นเช้าๆมันได้สัมผัสอะไรดีๆเยอะ สัมผัสกับกลิ่นน้ำหอม กับรสชาติเข้มๆของเนสกาแฟเรดครับ ที่เป็นตัวเรา สัมผัสความอิ่มใจ สัมผัสความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เราสร้างเอง เนสกาแฟเรดครับ
วันพรุ่งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก ทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณจะปรากฏขึ้นที่นี่ ชีวิตของคุณอย่าให้ใครกำหนด กำหนดดวงชะตาด้วยตัวของคุณเอง ติดตามรายการ Daily พยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 6:30 น.ทาง Daily News TV ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในกำมือของคุณ
มาแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดี
ับแม่ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับนาครับ
ครับสวัสดีครับ
นาต้อยปักธงชัยของเรามาแล้วนะครับนะฮะนี่วันนี้นะฮะมีข่าวหลากหลายมานำเสนอกัน
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมขอเรียกว่าความเป็นอาวุโสหรือว่านั่งหัวโต๊ะ
อ๋อ
เอาก่อนเลยแล้วกันนะ
แล้ววันนี้มาเสื้อแสบเลย
ผมรีบ
รีบใช่ไหมรีบใช่ไหมเอา
และโดยเฉพาะยิ่งข่าวนี้เนี่ยนะมันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรด้วย
ครับ
ครับ
เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่รู้
ก็คือว่าชาวนาเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าทำนาปรังรอบสองกัน
ครับ
ครับ
เวลานี้ขับรถออกไปแถวอยุธยาอ่างทองปทุมธานีนนทบุรีเนี่ยนะเขาก็เรียกว่าเตรียมทำนาปรังรอบสองกัน
ครับ
ครับ
รอบแรกนี่เกี่ยวไปแล้วได้ตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าแหมน่าเสียดายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวนาไม่รู้เป็นอะไรโดยเฉพาะยิ่งแถวจากอ่างทอง
ฮะ เออ
ครับ
ชอบเผาตอสั่งข้าว
เออ
ซึ่งน่าเสียดายมากเนี่ยนะฮะก็ที่จังหวัดอ่างทองครับคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
ชาวนาเขายังนิยมเผาตังตอสั่งข้าวกันนะฮะ
อืม
ครับ
หรือว่าฟางข้าวเนี่ยนะฮะ
อ่า
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวหมดแล้วเขาอ้างว่าไงรู้ป่ะฮะ
ไม่รู้
บอกว่าถ้าจะรอให้ตอสั่งข้าวเน่าเนี่ยย่อยสลายไปเองเนี่ยต้องใช้เวลาอีกหลายวันเลยว่าจะลงมือปลูกข้าวได้ไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยเจ้าชาวนาอย่างเงี้ย
เอาเขาจะเนื่อยๆหน่อยอ่างทองติดกันสุพรรณ
เน่ๆหน่อย
นายวิชิตขันแก้วครับผู้ในการพัฒนาที่ดินจังหวัดอ่างทองก็ออกมาชี้แจงถึงผลดีของการไถกลบตอซังข้าวนะฮะ
อ่า
บอกว่าจะช่วยรักษาความสมดุลเปลี่ยนความเป็นกรดเป็นด่างของดินและก็เป็นการเพิ่มประโยชน์ธาตุอาหารในดินลดความเป็นพิษจากดินเค็มตอซังข้าวก็จะอุ้มน้ำในดินให้มีความชุ่มชื้น
อืม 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 อืม
เกลือในดินก็จะได้ไม่ระเหยขึ้นมาถ้าเผาทิ้งพอมันแห้งขึ้นมาแล้วเกลือมันจะระเหยขึ้นมาไงมันก็จะเป็นอันตรายต่อข้าวในการที่จะปลูกด้วย
อืม เออ เออ
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็เพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินคือคนไปมุ่งเน้นแต่ว่าจะต้องมีปุ๋ยในดินแต่จริงๆแล้วจุลินทรีย์ในดินเนี่ยเผลอสำคัญกว่าปุ๋ยอีกจะบอกให้
เออ เออ
เขาบอกว่าผลเสียของการเผาตอซังข้าวเนี่ยจะทำให้ความร้อนทำลายแร่ธาตุที่เป็นอาหารของต้นข้าวหมดทำให้ดินขาดคุณภาพในการปลูกพืชและเกิดการปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
และก็ทำให้เกิดหมอกควัน
อืม
นะบางทีขับรถไปนะแถวๆอ่างทองเนี่ยสายเอเชียนะฮะ
อืม อืม เออ
ครับ
ขับรถไป มันหมอกอะไรบอกความจริงไม่ใช่แล้วครับเขาเผาซังข้าวกันแม่ไม่ได้นะฮะสร้างคำสภาพเรือนกระจกนะฮะให้เกิดความร้อนและที่สำคัญก็จะลุกลามไปติดต้นไม้ผลยืนต้นอื่นๆแล้วก็เสียหายเนี่ยให้เป็น
เออ
ครับ
หมอกควันเลย
อืมโอ้
ครับ
เห็นไหมนะ
อันตราย
เลยขอให้ชาวนาหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วให้ปล่อยน้ำเข้านาให้ตอซังข้าวเน่าย่อยสลายเองเป็นปุ๋ยธรรมชาติเป็นอาหารต้นข้าวในครั้งต่อไปโดยไม่ต้องลงทุนซื้อปุ๋ยมาใช้แต่ถ้าเกิดว่าท่านสามารถเขาเรียกว่ามีจุลินทรีย์เนี่ยนะฮะหรือว่าพวกปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยไปใส่ในตอซังข้าวด้วยมันก็จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นด้วย
อืม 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 อืมดีกว่า
ครับ
ดีกว่านะฮะพวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยนะเอามาใส่เนี่ยนะฮะ
เออ เออ
มันก็จะทำให้ตอซังข้าวเนี่ยย่อยสลายเร็วขึ้นเขาบอกข้าวเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ไร่หนึ่งเนี่ย เกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยอาจจะได้ข้าวสักประมาณ 700-800 โลไปจนถึง 1,000 กิโลแต่ฟางข้าวเนี่ยได้แน่ๆคือ
อืม
1,000 กิโล
อืม
1,000 กิโลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่เผาเลยเนี่ยนะ
เออ
แล้วก็มาไถกลบอย่างที่ว่าเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยน้ำแช่ไว้เนี่ยได้ปุ๋ยกลับคืนมา 12 กิโล
เออ เออ เออ
ฟรีๆเลย
เออดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าเยอะเลย
ฟางข้าวนี่ขายได้ไหมนะเหงา
เออ
นะฮะ
ขายได้ไหมฮะ
ฟางข้าวก็ขายได้
เออ
เออ
เขาเอาไปอัดเป็นอาหารวัวอาหารสัตว์
อ๋อครับ
เออ
ได้อีก
ครับครับ
เอออาหารกระต่าย
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรที่จะไป
<laughs>
ไม่ควรจะไปเผาทิ้งบ้าก็ตายเลยไม่กินฟางข้าว
เออ เออนั่นแหละนะเอา
อ้าว
อ่ะ
จากแถวสุพรรณใช่ไหม
ครับ
อ่างทองเมื่อกี้อ่างทอง
อ่างทอง ทีนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมลงไปนู่น
นะ
ชุมพร
โอ้โห
ลงใต้ไปหลังสวนทีนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนชอบแหย่รู
ลงไปไกลเลย เอ้า
เอา
มันเป็นยังไงล่ะ
เออ บางทีไปเห็นรูไม่ชอบอยู่ชอบแหย่กัน
อ่า
ทีนี้
มือบอลนะสิ
มือบอลแต่ทีนี้เป็นเรื่องราวของเด็กวัยแค่4 ขวบเองคุณผู้ชมครับ
โถไอ้หนูเอ้ย
ไม่รู้เนี่ยนะครับเอานิ้วไปแหย่รูกุญแจคุณผู้ชมงานนี้เดือดร้อนจัดเลยเห็นไหมเนี่ย เออ นั่นน่ะ
โอ้โห
ร้องมาดังถึงในรายการเลยเห็นไหมน่ะ เห็นไหมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะครับสมาคมพุทธประทีปหลังสวน เขาก็มาช่วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกชายของ
เนี่ย
นายธวัชชัยอุ่นเจริญแล้วก็นางเรนูอุ่นเจริญคนนี้เป็นแม่
ครับ ฮะ
ครับ
ธวัชชัยเนี่ยเป็นพ่อ
ครับ
จ้า
เด็กชายที่โดนตัดอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้ตัดนิ้วนะ ตัดเหล็ก
ตัดลูก
ตาเล็ก
ชื่อเด็กชายเจ้านายอุ่นเจริญ4 ขวบโอ้โหสภาพน้ำตานองหน้าเลยคุณผู้ชมครับโอดโอยเจ็บปวด
โถ ก็แง่ละเด็ก ทั้งเจ็บด้วยทั้งตกใจด้วยเนาะ
ทีนี้เป็นเด็กที่ชอบแหย่รูสิทีนี้พอเห็นรูนี่ก็แหย่เข้าไป
โอ้โห
เจอรูฟิตเข้าไปคุณผู้ชมงานนี้
ไม่ไหวแล้วครับ
ดึงไม่ออก เขาก็เจ้าหน้าที่เขาช่วยกันไม่ว่าจะครีมเนี่ยนะครับเลื่อยเลยเอามาช่วยกันตัดนะครับบอกใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
นะ โอ้โห
ครับ
กว่าจะช่วยมาได้เห็นไหมนะนิ้วเนื้อบวมหมดเลย
ฮะ
เป็นอุทาหรณ์
นี่
ทีนี้หนึ่งและอุทาหรณ์ข้อหนึ่งเลยที่ต้องได้
คือ
สำหรับคนที่ชอบแย่รู
โอ้โห
เขาบอกว่าถ้าเกิดแย่ไปต้องดูให้ดีว่ารูฟิตหรือเปล่า
ไอ้พวกรู
ครับ
มิฉะนั้นมันอาจจะบวมได้เห็นไหมเนี่ย
ที่แบบแหย่เข้าไปอย่างนี้นะแล้วเวลาดึงออกมาเนี่ยมันถ้าดึงตอนแรกไม่ออกเลยนะมันจะยิ่งไม่ออกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะยิ่งตกใจนิ้วมันจะบวมขึ้นฮะ
บวมไง
มันจะบวมขึ้นแล้วมันยิ่งดึงออกยากอีก
อ๋อ
ยิ่งไม่ออกเลยทีเนี้ย เดี๋ยวเนี่ยหนักเพราะถ้าเกิด
ไปกันใหญ่
อ่า
นานไปนี่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเซลล์ตายนะ
ใช่
ครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นอุทาหรณ์
จากเรื่องแหย่รูทีนี้ผมก็จะพาไปกินข้าวมั่ง
เอ้า
อ้าว
แม่เราถามข่าวนี่เลย
ล้างไม้ล้างมือกันก่อนดีไหมล่ะเรา
คนละทวีปเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปกินข้าวที่ร้านข้าวแกงที่กาฬสินธุ์นะฮะ
ครับโอ้โห
ร้านนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษบริการลูกค้า
จากอ่างทองไปชุมพรย้อนไปกาฬสินธุ์
ย้อนไปกาฬสินธุ์เลยเราไปหาไปดูภาพกันเลยนะครับ
เป็นยังไงเมืองกาฬสินธุ์
โดยที่ร้านแม่ถึงปลาทูในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ มีนางพิสมัยเจริญอินอายุ 54 ปีเป็นเจ้าของร้าน เปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม
โอ้โหทั้ง
ฮะ
ก็เป็นร้านจำหน่าย
วันเลย
ประเภทข้าวแกงที่ให้บริการลูกค้าในยุคค่าครองชีพสูง
โอ้ ฮะ
ด้วยโปรโมชั่นพิเศษ
มียังไงโปรโมชั่นพิเศษ
สวนกระแสค่าครองชีพ ด้วยปริมาณและคุณภาพอาหารพร้อมบริการน้ำดื่มให้ฟรี
เอาน้ำดื่มฟรีโอ้โห
โอ้
น้ำแข็งฟรีด้วย
น้ำแข็งฟรีอีก
นอกจากนี้ก็ยังมีผลไม้จานเล็กๆไว้บริการเป็นของหวานให้ลูกค้าด้วย
โอ้เรียกว่าซื้อข้าวแถมผลไม้ว่างั้น
ครับครับครับ
โอ้โห
บริการฟรีแล้วนะเหงา
แม่ดีจังฮะ
โอ้โหแล้วนางพิสมัยพูดว่าเมื่อมีลูกค้าหลากหลายกลุ่มมากขึ้น
ฮะ
เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้า
จ้า
จึงจัดเมนูพิเศษ โดยพิถีพิถันในเรื่องคุณภาพของอาหาร
อ่า อ่า
และเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าแถมน้ำดื่มของหวานและผลไม้ให้ฟรี
แม
สุดยอ่ดจริงๆเรา
ส่วนใหญ่
ขับรถไปกินที่กาฬสินธุ์ดีไหมนะเหงา
โอ้โห เราไม่ได้คุ้มค่ากันแล้วมันนี้ด้วย
ไป ใจดีนะก็ไปกันถึงนู่นเลยว่างั้นนะ
โอ้โห
ขับรถไปกินนู่นเลย
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับผม
ฮะ
เพราะว่าหลายแห่งเวลานี้เนี่ยนะไปกินข้าวแกงเนี่ยโอ้โหเรายังไม่ทันได้สั่งเลยเอาน้ำมาแล้วปกหนึ่งปรากฏว่าพอคิดตังค์คิดละบาทหนึ่ง2 บาท
แล้วที่เจ็บปวดบางร้านนะไม่มีน้ำเปล่าให้ฟรี
ไม่มีน้ำเปล่าให้ฟรี
ใช่
ต้องซื้ออีกขวดละ10 บาทโอ้โหเจ็บปวด
ต้องซื้อขวดละเป็น10 บาทอีกบังคับซื้อเป็นขวดเป็น10 บาทอีก
บังคับซื้ออีกเออนั่นน่ะ
นี่นะอันนี้แบบน้ำเปล่าฟรีน้ำแข็งฟรีแล้วยังแถมผลไม้อีก
ดู ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
บางร้านเนี่ยเราบอกว่าเขาบอกมีพิเศษพิเศษยังไงแหละฉันเช็ดจานให้แก
<laughs>
ซึ่งเช็ดเองก็ได้
แพงเป็นพิเศษ
โอ้ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
เออ
อ้าวส่งท้ายเช้าวันนี้เนี่ยนะครับนะฮะไปดูคลิปของทหารพรานแต่ทหารพรานธรรมดานี่มันก็จะแหมมันรายการขันข่าวเช้ามันจะเป็นเอาทหารพรานธรรมดาทำไมล่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นชมภาพอาสาสมัครทหารพรานแต่เป็นทหารพรานหญิงครับ
ครับ
เขาซ้อมยิงปืนฮะ
อืม
เพื่อที่จะไปส่งไปปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้พวกท่านทั้งหลายดูกันเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเธอในการที่จะไปปฏิบัติหน้าที่
ครับ
แน่ให้ความเข้มแข็งกันนะครับ
เป็นกำลังใจกัน
ถูกต้องครับเอาละครับวันนี้ส่งท้ายเดือนเมษายนเช้าเช้าให้เบิกบาน
สำราญในช่วงสาย
บายบายก็ขอให้โชคดี
ทุกผู้
ทุกผู้ทุก
ผู้ทุกคน
ทุกคน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
รอยยิ้มจากฟันน้ำ